สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูนะคะก็นำทัพ <laughs> เด็กๆลูกศิษย์นะคะก็งานกีฬาสีอนุบาลหนูน้อย สี่สิบแปด นะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กำลังจะให้ทุกคนได้เจอกันนะคะก็จะแบ่งเป็นสี่สีค่ะมีสีฟ้า สีแดง สีเขียว แล้วก็สีส้มนะคะก็ อยากให้อยากให้ทุกคนมามาในงานนี้มากๆเพราะว่าน้องๆอะค่ะเตรียมตัวกันมาอย่างดีมากๆแล้วก็ มีทั้งการเตรียมเพลงเชียร์ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เตรียมแข่งกีฬามาด้วยนะคะก็ อยากให้ทุกคนได้มาเจอกันนะคะเหมือนเหมือนปีที่แล้วค่ะปีที่แล้วเรามีกิจกรรมที่เกิดขึ้นก็ทุกคนให้การตอบรับดีมากแต่ปีนี้จะเป็นการรวมตัวกันมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะเพราะว่าเนื่องจากมี ซี จี เอ็ม เข้ามาร่วมด้วยมีเรียกว่ามี member รวม ถึง แปดสิบสี่ ชีวิตเลยทีเดียว <laughs> ยากมากที่จะมีอีเวนต์งานที่แบบว่ารวมตัวกันได้เยอะขนาดนี้นะคะก็จะได้มาเจอน้องๆในรูปแบบที่ เรียกว่าไม่ใช่แค่แสดงโชว์อย่างเดียวดีกว่าการแสดงการโชว์มีอยู่แล้วอันนี้เป็นการใช้กำลังเอ่อเป็นการต้องออกกำลังกายนะคะแล้วก็มาแข่งกันด้วยพละกำลังว่าสีไหนจะเป็นสีชนะนะคะที่จะได้ถ้วยรางวัลไป
เอ้ย งานมีวันที่เท่าไหร่คะ
ก็อยากให้ งานมีวันที่
ยี่สิบหกธันวาคมนี้ค่ะใช่ค่ะ
ยี่สิบหกธันวาคมนะคะ
ขายบัตรวันไหน
ขายบัตรวันที่สี่ธันวาคมนี้ค่ะ สองทุ่มทางอีเวนต์ป๊อปค่ะ
ค่ะ
อย่างแบบกีฬาสีนี้มันได้ย้อนไปถึงวัยเด็กของเราอะไรยังไงบ้างเอ่ย มันเป็นแบบอนุบาลหนูน้อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้องบอกว่าเป็นวัยน้องๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่เป็นวัยที่เป็นวัยที่อนุบาลเลยนะก็ไม่น้อง <laughs> วัยกำลังซนแต่ว่าจริงๆครูเชื่อว่าทุกคนมีหัวใจเป็นเด็กอยู่ข้างในอยู่แล้วแล้วก็ในงานนี้ทุกคน หลังจากที่ทำงานกันมาเครียดๆทั้งปีอาจจะเครียดบ้างสนุกบ้างแต่สำหรับอีเวนต์นี้ครูคิดว่าทุกคนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งแน่นอนแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นอิริยาบถของแต่ละคนว่าเวลากลับไปเป็นเด็กอนุบาลเป็นยังไงนะคะต้องมาดูกันให้ได้
อ่ะให้ตัวแทนสีแต่ละสีพูดหน่อยค่ะอ่ะเริ่มจากสีสีเขียวก่อนเลย
อ่
สีเขียว
ความ
า
แทนพูดหน่อย
ยังไงครับคุณน้อง
พูดพูดพูด
อ่ะ
พูดเกี่ยวกับสีตัวเอง
ค่ะ
สีเขียวยังไง
ก็ สีเขียวปีนี้ก็ชนะแน่นอนค่ะ ใช่ก็สโลแกนก็รับเหรียญทองอยู่แล้วก็ปีนี้ก็ฝากสีเขียวด้วยนะคะ ก็เป็นหัวหน้าสีครั้งแรกค่ะก็ชนะแน่นอน
เอ้น้องมิว
โอ้ย
ซี จี เอ็มสี่สิบแปดค่ะ
อ่ะ
น้องมิวนะคะตัวเล็กสุดเลยอ่ะวิวอยู่ข้างๆกันด้วยตัว
วิวค่ะ
ค่ะก็
อ่ะ
เอ่อของหนูนะคะสีส้มนะคะ ดูจากสมาชิก member แล้วนะคะ ก็น่าจะรู้ว่าใครจะชนะค่ะ ก็ฝากสีส้มด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเอ็นดูสีส้มทุกคนด้วยนะคะ เห็นไหมคะดูเป็นเด็กกันมากเลย เป็นกองเชียร์ค่ะ เด็กน้อย ครับผมฝากด้วยนะคะ
น่ารักมากอ่ามาสีต่อมา
ค่ะ
สีโมเน่ก่อนไป
ก็ของเรานะคะเบ้าสโลแกนเบ้าหน้าฟ้าประทานนะคะ ก็กลุ่มเราก็ขายหน้าตานะคะ ชนะด้วยหน้าตาและความสามารถนะคะ ก็ฝากสีฟ้าปีนี้ด้วยนะคะโมเน่ BNK สี่สิบแปด ค่ะ
อ่าต่อมา
ค่ะ ก็ปิดท้ายด้วยสีแดงนะคะ ก็ ถือว่าก็ถือว่าไปแข่งด้วยแต่ว่าเราก็เอาสนุกด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เน้นสนุกค่ะ แล้วก็เน้นเฮฮาก็ไปถือว่าได้เจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนแล้วกันค่ะ
ชนะชนะนี่เราไม่ได้ซีเรียสนะว่าจะ
ไม่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นค่ะ แต่ก็ชนะได้ก็ดีเหมือนกันค่ะ
แต่ก็ยังอยากชนะอยู่
ก็ยังอยากชนะอยู่ค่ะ
สัจจัง BNK สี่สิบแปด
ค่ะสัจจัง BNK สี่สิบแปด ค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ พวกเรายังมีงานในช่วงปีใหม่ค่ะ ก็คือเป็นงาน forty-eight Thailand New Year Festival นะคะ ซึ่งจะเป็นการมีทั้งนิทรรศการ มีทั้งบูธ มีซุ้มเกม แล้วก็ member จะคอยมามอบความสนุกสนุกสนานให้กันถ้าเกิดว่าใครไม่มี
ใช่
plan ไปไหนนะคะ สามารถมาเจอพวกเราได้นะคะ ที่เชียงใหม่มีจัดวันไหนคะ
ค่ะสำหรับเชียงใหม่นะคะ CGM48 นะคะ จัดวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ
ส่วนที่กรุงเทพ BNK48 นะคะ เราก็จะจัดกันวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ถึงวันที่ สิบ มกราคมที่ เอ็ม บี เค Center แห่งนี้นั่นเองค่ะ แวะเวียนมาเจอกันได้นะคะ ค่ะ
ค่ะก็ อยากให้มาพบมาเจอกันนะนะคะ กับน้องๆนะคะ ทุกอย่างน้องๆตั้งใจแล้วก็เตรียมตัวกันเต็มที่ รับรองความสนุกไม่ซ้ำปีที่แล้วแน่นอน แปลกใหม่แน่นอนค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ